ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ ใช้ฮอ ไปดูคอนเสิร์ตถูกด่า ผมอยากจะให้ท่านดูนี่คือเรื่องราวที่เราจะคุยกับท่านวันนี้ เรามี เรื่องที่จะคุยสองสองเรื่องใหญ่ๆแต่เป็นเรื่องของ เน้นวัฒนธรรมทางการเมือง ที่อเมริกา กำลังทำ primary vote ที่เราเคยได้ยินได้ยินเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเราเอาเรื่องราวแบบ primary vote มาให้ท่านดูเนี่ยท่านจะเห็นว่าโอ้ ประชาธิปไตยเนี่ยมันมันมีรายละเอียดนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็นเป็นวัฒนธรรมประชาธิปไตยเนี่ย มันก่อรูปขึ้นมา แต่ละพรรคการเมืองก็จะต้องโหวตกันก่อนว่าคนที่จะไปเป็นประธานาธิบดีเนี่ยเป็นควรจะเป็นใคร ซึ่งเรื่องนี้มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจมากทีเดียว แล้วก็มีการต่อสู้หาเสียงกัน โจมตีกันก็เป็นเรื่องธรรมดาและที่สำคัญก็คือ มีค่าใช้จ่ายเรื่องเงินด้วย ดังนั้นประธานาธิบดีอเมริกาไม่มีทุนก็ถอยไปเนี่ยจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมจะคุยกับท่านนี่นะครับ คนที่ยืนอยู่ตรงกลางนี่ท่านจะเห็นว่านี่แหละครับคือมาโกสจูเนียร์ เป็นลูกชายของเฟอร์ดินานด์มาโกสอดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ ซึ่งได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีล่าสุด วัฒนธรรมประชาธิปไตยเนี่ยครับ มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะ เรามักจะมีความรู้สึกว่าไอ้การเลือกตั้ง มีการโจมตีการเลือกตั้ง ว่า เป็นเพียงพิธีกรรม แค่สี่นาทีแล้วอำนาจเราก็หมดแล้ว ตอนนั้นจำได้ไหมครับที่พันธมิตรเขา เขาโฆษณา ตอนที่ กำลังจะที่เขากำลังก่อจลาจลเพื่อให้มีการยึดอำนาจนั่นแหละ แต่ผมอยากจะบอกท่านว่า ระบบประชาธิปไตยเนี่ยหัวใจสำคัญที่สุดเนี่ย ก็คือ อำนาจของประชาชนส่งให้แก่ตัวแทน ดังนั้นกระบวนการที่จะต้องทำให้ ประชาชนส่งถึงตัวแทนเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วครับที่จะ ไม่ต้อง ไม่ต้องจ่ายสตังค์เลยนี่เป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย แต่ของเราเนี่ย ใช้ค่าใช้จ่ายด้วยการควบคุมแล้วมีลักษณะไม่เป็นจริง แล้วเราก็โจมตีอีกว่าการใช้จ่ายเพื่อการเลือกตั้ง แล้ว ยิ่งใช้จ่ายมากนี่เราก็บอกว่าไม่เป็นประชาธิปไตย ก็มีส่วนครับ แต่ว่าประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยมันต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผู้โหวต กับผู้ถูกโหวต ที่ต้องต่อเชื่อมกัน เราก็ต้องจัดกระบวนที่จะไปถึงตรงนี้ แต่หัวใจที่สำคัญที่สุดคือ สำคัญที่สุดคือ การลงคะแนนของประชาชน นี่คือปัจจัยพื้นฐานของระบบประชาธิปไตยเลยถ้าใครบอกว่าการลงคะแนนไม่ใช่สำคัญแล้วก็ ผิดเลย แต่ถ้าจะบอกว่าการลงคะแนนสำคัญจึงเป็นประชาธิปไตยอันนี้รายละเอียดนะครับ อย่างบางประเทศนี่มีพรรคเดียว ผูกขาดเลย แล้วพรรคก็ส่งคนไปให้เลือกเท่านั้นเองครับ ไอ้นี่ก็อย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่ผมพูดนี่หมายถึงว่าเป็นระบบประชาธิปไตยที่ ประชาชน จะได้สิทธิ์เลือกโดยเสรีมีการแข่งขันกัน ดังนั้นประเทศที่เป็นเผด็จการ ปฏิเสธ การหาเสียงหลายพรรคเพราะบอกว่ามีการใช้จ่ายเงินมากดังนั้นมีพรรคเดียวดีกว่าพรรคส่งไปแล้วจะเลือกใคร นั่นแหละครับเป็นเผด็จการที่ แปะแปะป้ายประชาธิปไตยสุดท้าย ผู้โหวตหรือ voter เนี่ย จะไม่ได้จะไม่ได้รับความสำคัญเลย ถ้าท่านบอกว่า กรณี การลงคะแนนเนี่ย มันจะเป็นผลทำให้ โดยการใช้เงินเนี่ย ระบบประชาธิปไตยมีคนอาจจะใช้เงินหรือมีวิธีการหลอกลวงเข้ามา มันก็มีได้ทั้งนั้นแหละครับมันก็มีได้ทั้งนั้น นะฮะ แต่ว่าไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เราเขาก็มีทางแก้ แต่สิ่งที่ดีก็คือ ประชาชนจะเป็นคนเลือกอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยครับเขาเป็นระบบประธานาธิบดีก๊อป ก๊อปไปจากอเมริกาเลย นะครับก๊อปไปจากอเมริกาเลย โดยนั่นก็คือเป็นสองสมัย ประชาชนเลือกตั้งโดยตรง นะครับแล้วก็ใช้วิธีการเสียงข้างมากชนะไปเลยไม่ใช่แบบฝรั่งเศสนะฝรั่งเศส เสียงข้างมากถ้าไม่ถึงครึ่งของผู้มีสิทธิ์ต้องเอาหนึ่งกับสองมาแข่งกันอีกทีนี่เขาไม่ใช่ แต่ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนเนี่ย ประชาชนก็จะมีสิทธิ์ในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์ ตัวผู้นำ เพราะว่าประธานาธิบดีเนี่ย ในระบบประธานาธิบดีเนี่ยเป็นผู้บริหารประเทศเอง เป็นเหมือนทั้งนายกทั้งประธานาธิบดีเลยก็ว่าได้อย่างนี้นะครับ ส่วนเขาจะแยกตำแหน่งหน้าที่ยังไงก็แล้วแต่นี่แต่ว่าตัวประธานาธิบดีนี่เป็นทั้งประมุขและเป็นทั้งผู้บริหารสูงสุด ของเราเนี่ยประมุขของเราเป็นกษัตริย์ ไม่มีหน้าที่ในการบริหาร แต่วันนี้ หลายฝ่าย พยายามจะผลักดันให้พระองค์ท่าน มีอำนาจหน้าที่เสมือนหนึ่งจะมีอำนาจในการบริหารด้วย โดยการจัดงบประมาณแล้วก็มี section ของสำนักพระราชวังที่ท่านจะต้องบริหารเงิน และโดยเฉพาะ เรื่องการแต่งตั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างๆผู้บัญชาการตำรวจ แล้วก็ต้องโปรดเกล้าปลัดกระทรวงต่างๆดังนั้นอำนาจอย่างนี้ว่าจริงๆมันเหมือนเป็นอำนาจนามธรรม แต่มันได้ก่อรูปเป็นรูปธรรมได้ ดังนั้น การใช้งบประมาณ โดยเฉพาะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ย ทำให้ประชาชนก็เห็นและก็วิจารณ์ไม่ได้ เพราะว่ามีหนึ่งหนึ่งสอง วันนี้ผมจะเปรียบให้ท่านเห็นว่าการ ใช้งบประมาณแผ่นดินของฟิลิปปินส์ แค่นั่งเฮลิคอปเตอร์ ไปดูคอนเสิร์ต ชื่อโคเพล เป็นล็อก ดนตรีล็อก จากอังกฤษ โอ้โหชาวบ้านด่า ด่า ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์เอ้ยไม่ใช่ประธานาธิบดีมาโกสจูเนียร์เนี่ย นะครับชื่อเล่นชื่อบองบองเลยนะ ด่าเละเลย กลายเป็นข่าวในหนังสือพิมพ์ทั้งหมด ท่านมาดูนะครับ มาดูรอยเตอร์ <laughs> คือเรียกว่า ด่าด่าด่าข้ามโลกกันเลยแหละนะฮะ รอยเตอร์ มาโกส แห่งฟิลิปปินส์สร้างความโกรธแค้น เมื่อใช้เฮลิคอปเตอร์ไปดูคอนเสิร์ต โคเพล ชื่อวงดนตรี บี บี ซี มาโกสแห่งฟิลิปปินส์ใช้เฮลิคอปเตอร์ไปดูคอนเสิร์ตโคเพล The Guardian แม่ The Guardian นี่เขา เขาใช้รูปคอนเสิร์ตด้วยนะ แม่มันดังยังไงเดี๋ยวผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่ใช่ไม่ใช่แฟน เอ่อคลับ ไม่ใช่แฟนคลับของพวกนักดนตรีนะครับแต่คงดังพอสมควรนะ ประธานาธิบดีถึงขนาดไปดูเอง แล้วก็เตือนเตือนท่านนายกไทยหน่อยนะ บางทีท่านก็ชอบ มีท่าท่านก็มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ของท่านอ่ะถ้าท่านชอบแล้วท่านก็จะทำเพราะท่านถือว่าเป็นสิทธิส่วนตัวของท่านเช่นใส่ ใส่ถุงเท้าสีฉูดฉาดประหลาดประหลาดเนี่ย ก็ท่านก็เป็นสิทธิของท่านจริงๆนะ แต่ว่าเมื่อเป็นนายกแล้วนี่ต้องใช้ความระมัดระวัง ที่ผมบอกว่าต้องระวังเพราะว่าอะไร วันที่สามที่สี่จะมาเล่นที่ประเทศไทย <laughs> The Guardian The Guardian นี่ให้ดูเลยถ้าดูรูปด้วย นะครับ ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์สร้างความโกรธแค้นให้กับประชาชน เมื่อใช้เฮลิคอปเตอร์ประจำตำแหน่ง ไปดูบินไปดูคอนเสิร์ตครับ South China Morning Post มาโกสจูเนียร์แห่งฟิลิปปินส์ สร้างความโกรธแค้นเมื่อใช้เฮลิคอปเตอร์ไปดูคอนเสิร์ต โคเพล พลาดไม่ได้ ว่ากันจริงๆแล้วเรื่องนี้ มีมิติหลายเรื่องที่เราจะคุยกันคือหนึ่ง คนเป็นประธานาธิบดีเนี่ย ยิงอยู่แล้วครับไม่เหมาะแล้วครับ ถ้าเราฟังข่าวเฉยๆเนี่ยนะ นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปดูคอนเสิร์ต แต่เดี๋ยวผมจะให้จะให้ท่านดูเหตุผลว่ามันเพราะอะไร คนไปดูนี่แทบจะเหยียบกันตายว่างั้น ครึ่งแสน ไปดูกันเนี่ย หนาแน่นไปหมดแล้วที่จะที่ เอ่อเมืองหลวงมะนิลาเขาเนี่ยนะ มีปัญหาเรื่องรถติดมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมประธานาธิบดีถึงอยากจะไปดู นี่พออยากจะไปดูก็ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ไป ที่ มันมันไม่ใช่เล่นในที่จาการ์ตานะ ขอโทษมันไม่ใช่เล่นที่มะนิลาเล่นทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ ผมเข้าใจว่าที่นั่นเนี่ย เป็นเขตฐานฐานเสียงของมาโกสด้วย แล้วก็เออ เหมือนเหมือนอยู่ภาคเหนือเนี่ยครับนี่ที่นี่ก็เป็นที่นี้ที่ไปดูในภาคเหนือเขาไปเล่นที่นั่น น่าจะเป็นบ้านของท่าน ดังนั้นตัวมาโกส ก็อยากจะไปดูเพื่อจะได้ร่วมกับประชาชน ก็เหมือนหาเสียงนั่นแหละครับ ก็เมื่อประชาชนชื่นชมนี่ ตั๋วก็ไม่ถูกนะ แต่ว่าถ้าเราดูเหตุผลแล้วท่านอาจจะรู้สึกว่าเออ อนุมานได้นะนะครับเดี๋ยวลองดู ทีนี้เรื่องของมาโกสจูเนียร์หรือบองบองที่เขาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย มีบทเรียนของระบบประชาธิปไตย นั่นก็คือ ประชาชนเป็นผู้ตัดสินว่า เขามีความชอบธรรมที่จะเป็นประธานาธิบดีไม่ใช่ด่ากันเละด่ากันเช็ดด่ากันตั้งแต่รุ่นพ่อเพราะอะไรครับ ว่ากันจริงๆแล้วประวัติศาสตร์ไม่อาจจะลืมได้เหมือนกัน พ่อของ มาโกสจูเนียร์ก็คือเฟอร์ดินานด์มาโกสเนี่ย เป็นอดีตประธานาธิบดีที่ อื้อฉาวมาก นะครับอยู่ถึงยี่สิบปีครับ ยี่สิบกว่าปี แล้วในยี่สิบกว่าปีนั้น แน่นอนฮะคนอยู่ในอำนาจมากๆประชาชน ไม่พอใจมีการต่อต้านก็มีการปราบปรามถึงขั้น สั่งสังหารหัวหน้าฝ่ายค้าน อาคิโน แล้วก็ถูกประชาชนลุกคือโค่นล้มเลยครับ โค่นล้ม ต้องหนีไปตายต่างประเทศ แต่แปลกครับคนฟิลิปปินส์ ปรากฏว่ามาโกสไปแล้วคนรักก็มีครับ แม่ของเมียของมาโกสก็มาเลือกตั้งประธานาธิบดีแต่แพ้แต่ก็เป็นสสเป็นอะไรอย่างนี้นะครับลูกชายเนี่ย ก็ ก็กว่าจะมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย ก็เลือกตั้งสส สว ขึ้นมาเรื่อยๆ แต่แต่แปลก ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับประเทศไทยเนี่ย เรื่องอย่างนี้บางทีเราจำไม่ลืมเลยนะ เรื่องของจอมพลถนอมเนี่ย เราจำไม่ลืมเลย รุ่นผมเนี่ยขับไล่จอมพลถนอม จอมพลประภาส แล้วก็สังหารประชาชนเนี่ยเหตุการณ์สิบสี่ตุลาเราก็จำไม่ลืม และปรากฏว่า ทายาทของเขาเนี่ยพยายามจะเข้ามาสู่กระบวนการทางการเมือง ก็ พันเอกณรงค์กิติขจร ก็พยายามจะเข้ามาไม่ประสบความสำเร็จครับ แต่ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าประชาชนไม่รักจอมพลถนอมมีคนรักครับ ก็ต้องมีฮะนักการเมืองนี่ แต่ว่าที่ฟิลิปปินส์นี่ ตระกูลของเขาเนี่ย ก็ยัง เขาถือว่าไม่ได้ผิดอะไรนี่ ก็พ่อเขาผิดก็ว่าไปแล้ว ลูกเต้าเขาก็เดินต่อมา แล้วก็กลับมาเป็นประธานาธิบดีได้อีก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราถือว่า ประชาชนตัดสินแล้วว่าให้เขาเป็นประธานาธิบดี แต่แน่นอนฮะคนเกลียดก็อาจจะมีเนาะ คนเกลียดก็อาจจะมี ปรากฏว่าเรื่องนี้ ตามข่าวนะครับประธานาธิบดี มาโกสจูเนียร์ แห่งฟิลิปปินส์ ถูกประชาชนวิจารณ์ว่าใช้ทรัพยากรของรัฐบาลในทางที่ผิด โดยนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปชมคอนเสิร์ตวงโคเพล เมื่อวันเสาร์ที่แล้ว ถูกวิจารณ์อย่างหนักมากในโซเชียลนะครับ ว่าเป็นการใช้ทรัพยากร ของประชาชนที่ไม่ถูกต้อง ในสนาม เป็นการแสดงที่สนาม ที่อารีนาซึ่งเป็นสนาม กีฬาที่ใหญ่ที่สุดนะครับ บรรจุคนได้ถึง สี่หมื่น กว่าคน เรามาดูว่า เหตุผลก็คืออะไร ฝ่ายที่ไม่พอใจ ที่ประท้วงแล้วก็ด่าทอนี่ เขาบอกว่าการใช้ทรัพยากร ของราชการของเรื่องเฮลิคอปเตอร์นี้ เป็นเรื่องส่วนตัว นะครับไม่เป็นทางการ โดยใช้อำนาจมิชอบ เป็นการใช้ทรัพยากรของรัฐที่ผิด เรื่องนี้ ผมว่าอย่างน้อยที่สุดนี่การด่าแซดอย่างนี้ก็อาจจะเสียคะแนน แต่ว่าประชาชนอีกส่วนหนึ่งอาจจะให้คะแนนหรือเปล่าไม่ทราบก็ต้องดูผลการเลือกตั้งคราวหน้าอีกทีนะฮะ เขาบอกว่าเราจ่ายค่าใช้เฮลิคอปเตอร์ค่าน้ำมันและความปลอดภัย หรืออาจแม้แต่บัตรชมคอนเสิร์ตด้วยไม่รู้ว่าเสียตังค์หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ นี่เป็น เอ่อพวกชาวเน็ตฟิลิปปินส์ ก็ด่ากัน แต่ว่าเหตุผล เขาก็แก้หน่วยงานอารักขา หน่วยงานอารักขาประธานาธิบดีได้เผยแพร่ เหตุผล ว่าที่ประธานาธิบดีมาโกสต้องเลือกใช้เฮลิคอปเตอร์ประจำตำแหน่ง เดินทางไปชมคอนเสิร์ตเนื่องจากสถานที่จัดงานที่สนามกีฬาอารีนา เป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ มีจุคนได้เกือบ เกือบเขาเรียกอะไรครึ่งแสนห้าหมื่นประมาณห้าหมื่นคน ทำให้เกิดปัญหาจราจรติดขัดอย่างมาก การจราจรก่อให้เกิด ความไม่ปลอดภัยแก่ประธานาธิบดีเออ ถ้านั่งรถไปเนี่ยมันเขาบอกอาจจะไม่ปลอดภัยได้ ดังนั้นฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาจึงตัดสินใจให้ประธานาธิบดีนี้นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปดูเลย ไปหย่อนดูเพราะถ้าเกิดไปตามถนนรถติดเนี่ย คนสองฝั่งทางนี้เขาบอกอาจจะเกิดเหตุการณ์อื่นได้ นะครับ เป็นความไม่ปลอดภัยกับประธานาธิบดีและกับพยาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับ ปรากฏว่าฝ่ายค้านนี่ตัวนี้ฝ่ายค้านนายเลนาโดเลเยสจูเนียร์ ประธานกลุ่มบายันซึ่งเป็นกลุ่มการเมืองฝ่ายซ้าย ของฟิลิปปินส์แสดงความเห็นถึงสิทธิพิเศษ ของประธานาธิบดีมาโกสที่ไม่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก จากสภาพการจราจรที่ติดขัด และมองว่าการกระทำของเขาเป็นการดูหมิ่นชาวฟิลิปปินส์ผู้ใช้รถใช้ถนนนับล้านคน และเป็นการย้ำถึงสิทธิพิเศษ ของคนส่วนน้อยท่ามกลางความทุกข์ยากของคนส่วนใหญ่ ท่านจะเห็นนะครับว่านี่แหละครับ นี่คือระบบประชาธิปไตย คุณเป็นประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งเขาก็วิจารณ์ วิจารณ์ได้ แต่ บางคนอาจจะบอกเฮ้ยเขามีเหตุผลเขาเป็นประธานาธิบดีเขาไม่ได้ใช้บ่อยๆก็เป็นเหตุผลอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายที่โปร แต่ที่สำคัญก็คือ อย่างน้อยที่สุด ถูกด่ามากๆนี่คราวหน้าจะใช้ คราวหน้าจะใช้ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงดีที่สุดก็คืออย่าไปดู <laughs> จะจะหาถ้าจะถือว่าโอกาสไปดูด้วยและหาเสียงด้วยนี่ก็ก็แล้วแต่ท่านนะนะ ประเด็นปัญหานี้ ที่ผมบอกว่า เป็นข้อเตือนใจนะครับ ถึงประเทศไทย วงโคเพนี่เป็นวงร็อก ของอังกฤษ แล้วเขามีธุรกิจ เดี๋ยวนี้การจัดธุรกิจนี่ เอ่อมีนายหน้าเป็นคน organize จัดการเดินทางไปทั้งโลกเลย พอจาก พอจากเอ่อ ฟิลิปปินส์ ก็มานี่แล้ว มาสิงคโปร์ท่านดูหน่อยนะท่าทางก็น่าจะน่าสนุกมากมั้งวัยรุ่นเต้นระบำกระโดดโยงเหยงไปหมดเนี่ยนี่ครับผมเอารูปให้เขาดูให้ดูหน่อยนะฮะนี่คือวงโคเพล ผมเองโดยส่วนตัวอาจจะไม่ได้มีความละเอียดกับเรื่องนี้ ปรากฏว่า วันที่ สามสิบ พรุ่งนี้จะเล่นที่สิงคโปร์ครับ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็พัก วันที่สามกุมภา มากรุงเทพครับ <laughs> มากรุงเทพ นี่ครับ สามสี่ เล่นที่กรุงเทพครับ ก็เลยบอกต้องบอกเตือนท่าน ท่านนายกหน่อยนะถ้าเกิดใครอยากจะไปดูอย่านั่งเฮลิคอปเตอร์ไปนะแต่สำหรับประเทศไทยนี่ คงไม่ถึงขั้นนั้น นะฮะการจราจรก็อาจจะใช้เรื่องการ ตำรวจช่วย แต่เรามาพูดถึงว่าในระบบ นี่เขาเล่นทั้งทั้งปีเลยนะครับ จาก ฟิลิปปินส์นี่สุดท้ายไปไหนเนี่ยสุดท้ายไปนู่น เอ่อ ไปซิดนีย์ เอ่อออสเตรเลีย ในประเด็นนี้ผมมองว่า เสรีภาพประชาธิปไตย voter ทำให้ เอ่อมีอำนาจ มี มีการวิจารณ์ ผู้นำได้ และผู้นำก็ต้องระมัดระวังตัว ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับประเทศไทยเนี่ย ประมุขของเราไม่มีเลือกตั้ง เป็นระบบกษัตริย์ แล้วเรามีหนึ่งหนึ่งสองคุ้มครองอีก และรูปธรรมเราก็รู้ เห็น เป็นข่าวว่า เรา เครื่องในหลวงเราเนี่ยมี วังอยู่ที่เมืองตุชชิง แล้วมีข้าราชบริพารเฝ้าดูแลอยู่ที่นั่นและอดีตท่านก็ไปพักอยู่ที่นั่น แต่ว่ามีช่วงนี้ครับตั้งแต่ปีหกสามท่านเสด็จกลับมานี่นะครับ จนถึงวันนี้ เท่าที่ทราบเนี่ยท่านยังไม่ได้เสด็จกลับไป เยอรมัน แต่ว่าพระองค์ทีพระบรมวงศานุวงศ์ไม่ใช่พระองค์ทีเท่านั้นเอ่อ พระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยเสด็จไปต่างประเทศอย่างสิริวัณวลีนี่ก็เสด็จบ่อย เราก็ไม่รู้ว่าท่านเสด็จยังไง แต่มีข้อมูล เล่าลือกัน จริงเท็จเราก็ไม่รู้ ว่า เป็นเครื่องบินเฉพาะ ของกองทัพอากาศบินไปไปกับเยอรมัน ดังนั้นค่าใช้จ่ายตรงนี้ มันมีเยอะแน่เพราะมันไม่ใช่นั่งเฮลิคอปเตอร์ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ แล้วกฎหมายก็ปิดหูปิดตาไม่ให้รู้ แต่ ความที่บอกว่าเราไม่รู้รายละเอียดแต่ข่าวเนี่ยมันรู้ถึงกัน จริงเท็จไป มีการเดินทางระหว่างเยอรมันจากกรุงเทพนี่บ่อยแค่ไหนเราก็ไม่รู้แต่ข้อมูลเนี่ยถูกล่ำลือไป โดยหาเหตุผลไม่ได้ อาจจะมีเหตุผลอื่น แต่เนื่องจากว่าห้ามรู้ซะแล้ว การรับรู้ก็เลยไปรับรู้เรื่องข่าวลือใต้ดิน ที่ผมบอกมาหลายครั้งแล้วว่าจริงๆเนี่ย เมื่อพระองค์ท่านอาจจะมีเหตุผลในการเดินทางแล้วอาจจะไม่ได้ถี่เท่านั้น นะครับอาจจะไม่ได้บ่อยเท่านั้น มีคนบอกว่ามาไปมาบ่อยอย่างนั้นอย่างนี้ ในที่สุด ก็มีแต่ข่าวลือ และก็เป็นความเสียหายจากข่าวลือ อย่างกรณีของฟิลิปปินส์นี่มีเสรีภาพเลยวิจารณ์ได้เลย เมื่อวิจารณ์แล้ว เขาก็มีเหตุผลของเขาว่าคนมันแน่น และเขาเป็นประธานาธิบดี ดังนั้นการความปลอดภัยของประธานาธิบดี กับครอบครัวกับภรรยานี่สำคัญที่สุดถ้าจะบอกเอางั้นก็อย่าไปสิเอ๊บางทีมันก็เกินไปเหมือนกันนะครับ มันเป็นเสรีภาพของท่านก็ท่านอยากจะไปดู ท่านอาจจะมีอเจนดาอื่นๆด้วยก็ได้ นะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ในระบบประชาธิปไตยเนี่ยมันวิพากษ์วิจารณ์กันได้ ผมถึงได้ตั้งคำถามไว้ว่า เรามาลองดูกันนะครับ ว่า พี่น้องประชาชนเห็นยังไง ในขณะที่ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ใช้ฮอไปดูคอนเสิร์ตถูกด่า วังไทยใช้เครื่องบินตามใจตามพระราชอัธยาศัยจริงๆอยากจะเขียนตามพระราชอัธยาศัยนะแต่ว่า YouTube เนี่ยมันจำกัดตัว ก็ต้อง ต้องจำกัดตัวให้สั้นแล้ว ราชาศัพท์แต่ละคำนี่มันยาวทั้งนั้นใส่ไม่ไหว ใช้เครื่องบินตามใจถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสองนี่ตัวท่านอยากจะวิจารณ์ไหม อันนี้ท่านก็กดกันดูนะครับ หนึ่งอยากวิจารณ์เพื่อประหยัดงบ สองไม่อยากวิจารณ์ยินดีให้วังใช้ได้ตามสบาย ก็ลองดูครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อ เป็นรายละเอียดที่เราจะได้รับรู้เรื่องวัฒนธรรมทางการเมืองในระบบประชาธิปไตย ที่ เราเห็นได้นะครับว่าระบบที่มาจากการเลือกตั้งนั้น ประชาชนผู้ลงคะแนนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะพูด แล้วก็ ผมว่าไม่มากก็น้อยเนี่ย ประธานาธิบดีก็ต้องใช้ความระมัดระวัง ในการที่จะ ใช้ทรัพยากรในครั้งต่อๆไป นะครับไอ้ที่จำเป็นก็โต้แย้งประชาชนก็รู้อยู่แล้วว่าเออนี่จำเป็นการเดินทางจะต้องไปเดินทางไกลๆประหยัดเวลานี่ผมว่า ผมว่าการเดินทางอย่างนี้ประชาชนรู้ครับ แต่ว่าในประเทศไทยนี่ประชาชนก็รู้แต่ไม่สามารถจะรู้หรือเปรียบเทียบกันได้ ว่า ข้อเท็จจริงเป็นแค่ไหน นะครับแล้ว ผู้นำไทยเนี่ยมีความจำเป็นแค่ไหนที่จะต้องใช้เครื่องบินอย่างไรและมากเที่ยวหรือน้อยเที่ยว ประเทศเรานี่ไม่สามารถจะพูดได้เลยก็เลยตั้งคำถามไว้ว่าถ้าไม่มีหนึ่งสองเนี่ยท่านอยากจะรู้ไหมท่านอยากจะวิจารณ์ไหม ก็แสดงพลังของท่านนะครับ